ำพระองค์เยอะมันไม่ออกแต่มันมาออกศูนย์เก้าแทนแล้วงวดเนี้ยระวังนะมันจะออกเลขประจำพระองค์อีกหรือไม่มันอาจจะเอาเลขประจำพระองค์อ่ะแต่คือไม่ได้ออกสามตัวแล้วอาจจะออกศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าหรือว่าหนึ่ง แปดหรือว่าหนึ่ง เก้า ถ้าออกหนึ่ง แปดนี่เฮเลยนะเพราะสั่งอัด คือชอบมาก ก็คือให้สองตัวนี้นะครับเลขประจำพระองค์เป็นข้อ แค่ชอบส่วนตัวนะครับอ่านด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยมันเก่งอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวมันต้องมีคนเอาไปด่าแน่นอนจริงไม่สนนะครับสนใจคนที่รักพอนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแค่นั้นนะครับเราไม่รู้จักกันผมให้เป็นแค่แนวทางผมก็เป็นคน ผมไม่ใช่เทวดาพระเจ้าอีพวกชอบเกาะกระแสมันเยอะนะครับ พวกเกาะกระแสมันเยอะผมบอกเลยนะครับ อาทีนี้ก็มีแค่นี้แหละครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับอ่ะเลขบวงสรวงปล่อยเลขบวงสรวงแล้วจะไปแล้วนะครับแบตสิเบิดแล้วใครพร้อมจะเอาเลขบวงสรวงแล้วพิมพ์คำว่าปู่ให้รวยมาอันนี้เป็นเลขบวงสรวงนะครับที่ผมไปทำพิธีเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วแม่ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ที่แล้วอาทิตย์นี้พูดผิดเบอร์วันนี้หวยหลาย อาทิตย์นี้ครับ นี่นี่คือรัฐบาล ถ้ามีโอกาสแวะมาระยองอีกนะ คนนี้คือใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้พี่ผม คือผมก็ผมไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่า ผมเพิ่งไปเมื่อวันอาทิตย์ผมไป ผมก็ไปทำพิธีไอ้นี่มาพิธี ไป ไปทำพิธีวางศิลาฤกษ์ปั้นปู่นะครับ แล้วต่อไปคนก็จะได้รู้ว่าปู่อยู่ที่ไหนอะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นปู่นิลการเป็นปู่นิลการนาคราชนะครับ แล้วก็จะเป็น มีบริวารนะครับก็คือองค์ปู่จะห้าเมตรอีกสองส่วนองค์ ปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานั่นสี่เมตรก็จะตั้งศาลทั้งหมดปั้นทั้งหมดสามตนใช้เวลาสามเดือนเสร็จแล้วก็จะเอาหมอลำมาเล่น แล้วก็จะเรียนเชิญแฟนเพจที่น่ารักนะครับไป ไปร่วมพิธีนะครับ ต้องปังอ่ะบอกเลยปั้นปู่นี่ครับนี่คือให้เนี่ยที่ที่ผมทำพิธีวันนั้นแล้วมีเลขบวงสรวงอยู่นะ เนี่ย แต่รับสภาพตัวเองไม่ได้คือผอมอ่ะแต่ว่าก็หุ่นดีก็ ก็ดูดีอ่ะอันนี้อันนี้เป็นอาจารย์ปืนนะครับและนี่เป็นผมเองคือผอมมากครับ ผอมแล้วแบบดูดีเลยอ่ะคือแบบ จากหน้ากลมๆหน้าอ้วนๆอ่ะเมื่อก่อนก็ไม่มีความมั่นใจนะครับ อันนี้อันนี้เป็นแม่นะครับแม่สวย ขายแม่หน่อยครับอันนี้คือแม่แม่สวยนะครับ แม่สวยมากแม่หน้าสวยนะครับ เออ นี่ครับ อันนี้จะเป็นคลิปโอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้จะเป็นคลิปเล็กน้อย คือตัวเล็กมากนะครับ ให้ให้ดูคลิปนี้ อันเนี้ย ผมบอกเลยว่าไม่มีคนเห็นเพราะว่า แต่ถ้าใครไปตาม TikTok อาจจะเห็นผมจะเอาให้ดู อันนี้คือการลงเสาเข็ม ต้นแรก อันนี้คือลงเสาเข็มต้นแรก ก็คือสร้างปู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะแจกเลขบวงสรวง อ่านคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวน้อยใจไม่เอกไม่อ่านเลย <laughs> อ่านก่อนนะแป๊บหนึ่ง ดาวโจนส์ยังไม่ได้ทำครับดาวโจนส์อ่ะบอกเลยว่าช่วงนี้ดาวโจนส์ผันผวนนะครับแล้วอันนี้พูดเลยนะดาวโจนส์ผันผวนครับดาวโจนส์ไม่เข้าเลยครับตอนนี้ก็เลยไม่อยากให้นะครับก็เลยแบบว่ารอให้มันเข้าก่อนนะครับดาวโจนส์ไม่เข้าเมื่อคืนก็ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าเลยเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเลขบวงสรวงนะอันนี้คือรัฐบาลเหมือนเดิมนะครับก็คือชุดนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ไม่ แต่รักก็ยังคงเดิมนะครับ จะเอาให้ดูนะรัฐบาล หาก่อน ทำไมหาไม่เจอวะ โอ้ยตาลายอีหลีวะ ดู นี่นี่นี่รัฐบาลนี่ใครที่ไม่เห็นนี่ปล่อยไปแล้วนะครับหน้าเพจแต่ใครที่ไม่เห็นงวดนี้ฟันหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเป็นตัวอ่านเม็ดเดียวให้หนึ่งสองเก้าพี่เขาบอกว่ามันดังมากผมก็ไม่รู้ว่ามันดังจากเลขอะไรสีมงคลก็บอกแล้วว่าคือสีนี้ครับก็คือสีตามป้ายเลย เนี่ยก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนี่คือสีมงคลอันนี้คือเลขเด่นนะครับมาตัวหนึ่งมีหนึ่งมีสองมีสามมีห้าลองไปจับเอาเองอันนี้ลอตเตอรี่ออกไปแล้วออกลาวไปแล้วจะมาไทยอีกไหมขอให้มาไทยอีกนะครับออกตัดหน้าไปแล้ว วันนี้นะครับ ออกไปแล้วสองเก้าลงตั้งแต่วันที่สี่ส่วนอันนี้ชุดอีกชุดหนึ่งเป็นเลขเด่นล่าง หนึ่ง x x หนึ่ง หก x x หก สาม x x สาม ใครจะเล่นล่างก็เล่นแค่นี้วัดใจไปครับเพราะงวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้น่าจะเข้า แต่ถามว่าสี่ตัวนี้ชอบตัวไหนก็คือชอบสามครับ งวดนี้จะชอบสามล่าง แล้วก็ชอบแปด สามกับแปดครับแต่ถ้า ยืนหนึ่งเนี่ยก็คือชอบสาม สาม สามกับแปดครับ หรืออาจจะมาสามแปดก็ได้อันนี้ไม่รู้อาเลขบวงสรวงครับ ดาวโจนรอให้มันเข้าที่ก่อนนะครับมันไม่เข้าเพราะว่ามัน ดาวมันผันผวนครับขนาดทองยังขึ้นขึ้นลงลงเลยอันนี้พูดจริงทองไม่ขึ้นเลยครับ อันนี้เลขบวงสรวงนะครับ ที่ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เลขสวยมากนะครับสี่แปดสามดูให้ครบนะครับขอให้รวยขอให้โชคดีใครเห็น เลขบวงสรวงนะครับออมสินธกสรัฐบาล เลขสี่แปดสาม สี่แปด สี่สามแล้วก็แปดสามนะครับอันนี้คือเลขบวงสรวงใครว่าสวยเอาไปจัดสี่แปด สี่สามแล้วก็แปดสามสวยมาก ปู่อาจจะให้โชคก็ได้นะครับงวดนี้เพราะว่า เราไม่เราไม่ได้ขอปู่นานแล้วอันนี้พูดจริง นะครับสี่แปดสามนะแม่ ไม่ได้ขอปู่นานแล้วโอเคนะครับก็ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้